อ่ะทีนี้พูดถึง
มา
ต้นทางของ การเข้าสู่ความเลวร้ายทางการเมืองก็คือการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองใช่ไหมถ้าพูดถึงการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองเรารู้ถึงระบอบทักษิณตอนนี้หลายคนบอกมันกำลังวนลูปไปแล้วตอนนี้กระบวนการยุติธรรมถูกทำลายเละเทะแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มีคนบอกเฮ้ยยังเหลืออีก หนึ่งหน่วยนะ
ค่ะ
ที่ต้องดูผลงานเขาก่อนว่าเราอย่าเพิ่งไปรีบสรุป ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า
อ๋อ
ปปช.
อ๋อ
เรื่องป่วยทิพย์ชั้น14 ปปช.ตอนนี้ตอนแรกมีข่าวว่า
ค่ะ
คณะกรรมการชุดเล็กตรวจสอบแล้วแล้วก็จะส่งให้กรรมการชุดใหญ่และมีไอ้โม่ง
มี
จะไปดึงเรื่องไว้
พี่ก้องพิมพ์ถามหน่อยคณะกรรมการชุดเล็กเนี่ยก็คืออนุที่ไต่สวนถูกไหมคะ
ถูกครับ
มันต้องมีคณะกรรมการกลั่นกรองอีกชั้นหนึ่งด้วยเหรอคะ
เออ มันก็ไม่ต้องมีแล้วสิ
ตรวจปุ๊บกลั่นกรองก่อนแล้วส่งชุดใหญ่เอาแล้วงั้นอนุชุดเล็กจะมีไปทำไมอะถูกไหมอะพี่
อ่า อืมอืม
เพราะมันมีรายงานข่าวว่ามีไอ้โม่งจะสกัดไม่ให้ชุดสอบของอนุเนี่ยก็คือกรรมการย่อยอะค่ะคือเขาจะต้องไปพิจารณาก่อนว่าเอาละมีมูลไหมต้องเรียกใครมาสอบปากคำหรือเปล่าทั้งผู้ร้องผู้ถูกร้อง
อืม
ก่อนจะกลั่นกรองแล้วโอเคมันน่าจะมีมูลส่งปปช.ชุดใหญ่และปปช.ชุดใหญ่จะไปพิจารณาว่าเอาละให้โอกาสผู้ร้องและผู้ถูกร้องเนี่ยมาชี้แจงแต่ทีนี้มันมีรายงานข่าวเข้ามาว่ามีความพยายามจะสกัดกั้นไม่ให้ผลตรวจรายงานของชุดอนุเนี่ยส่งไปถึงปปช.ว่าด้วยเรื่องของชั้น
อืม
14 โรงพยาบาลตำรวจป่วยทิพย์ คุณไพศาลพืชมงคลค่ะนักกฎหมายเนี่ยโพสต์ Facebook เอาไว้ในประเด็นนี้
คุณไพศาลแกเกาะเรื่องนี้มาตลอ่ดเลยนะ
ใช ใช่เพราะว่าแกเป็นคนโพสต์ว่าโอ้โหมีเพียบเลยนะไอ้พวกที่ช่วยคุณทักษิณคุณทักษิณอาจจะไม่ผิดเพราะว่าแกไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม อืม
แต่เจ้าหน้าที่รัฐที่ไปช่วยคุณทักษิณอันเนี้ยเป็นรายงานผลการศึกษาของกรรมการสิทธิมนุษยชนอย่างน้อย2หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบ1โรงพยาบาลตำรวจ2กรมราชทัณฑ์เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีคนติดคุก เรื่องนี้คุณไพศาลพืชมงคลบอกว่ากรณีป่วยทิพย์ที่ปปช.ตรวจอยู่ข่าวเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีไอ้โม่งพยายามจะเป่าคดีและถ่วงคดีจนกระทั่งคณะตรวจสอบไต่สวนโดยเฉพาะหัวหน้าหรือประธานที่เป็นผู้แทนมาจากศาลฎีกาเนี่ยไม่ยอมยืนยันมติของคณะกรรมการตรวจสอบไต่สวนมูลความผิดว่ากันว่ามีการชี้มูลความผิดกล่าวรูดเลยละค่ะ กระทั่งมีข่าวว่าถ้าไอ้โม่งคนไหนพยายามถ่วงเรื่องที่ไต่สวนตรวจสอบเสร็จแล้วเพื่อจะได้ไม่ต้องนำเข้ากรรมการปปช.ชุดใหญ่พิจารณาก็อาจจะมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับไอ้โม่งคนนั้น ปรากฏว่าตอนนี้ไอ้โม่งยอมถอย คดีชั้น
อืม
14 ป่วยทิพย์เนี่ยจะเข้าสู่ที่ประชุมการพิจารณาของปปช.ชุดใหญ่วันพุธหน้า พี่ไพศาลบอกว่าแหล่งข่าวหลายกระแสยืนยันตรงกันอันนี้เป็น ทางการข่าวของคุณไพศาลนะจะถูกจะผิดให้คุณไพศาลว่าไป
อืม
ส่วนเรื่องทุจริตจำนำข้าวค่ะคุณผู้ชม อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดในสมัยศาลประธานศาลปกครองสูงสุดท่านก่อนเนี่ยพิจารณาคดีนี้โดยมติของที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดเนื่องจากมีข่าวที่คุณไพศาลใช้คำว่าเป็นข่าวอัปมงคล
อืม
เกิดขึ้นปรากฏว่ามีการพิจารณาลงมติประเด็นแรกแล้วว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวแก่รัฐหรือไม่แหล่งข่าวบอกว่ามติที่ประชุมใหญ่ 40 กว่าเสียงต่อ 12 เสียงมีมติแล้วว่าต้องรับผิดชอบหรือไม่แต่เวลาไม่พอนะคะคือต้องรับผิดชอบแหละแต่ประเด็นคือต้องรับผิดชอบเท่าไหร่เวลาไม่พอไม่เป็นไรเลื่อนไปก่อนแล้วจะพิจารณาคราวหน้าหลังจากนั้นปรากฏประธานศาลปกครองสูงสุดท่านนั้นเนี่ยท่านพ้นจากตำแหน่งคนใหม่มารับหน้าที่คุณไพศาลใช้คำว่าประธานศาลปกครองสูงสุดท่านใหม่ในประเด็นแรกที่จะต้องรับผิดหรือไม่นั้นเนี่ยเคยลงมติเป็นเสียงข้างมากหรือเสียงข้างน้อย
อืม อืม
แต่ที่ถามกันดังสนั่นที่สุดคือพิจารณาต่อไปโดยรวดเร็วซึ่งเป็นปกติการทำงานของศาลนะคะ ดังนั้นการพิจารณาประเด็นที่2เรื่องของจำนวนค่าเสียหายที่ค้างอยู่เนี่ยทำให้คำพิพากษานี้ยังไม่ได้ออกมาแล้วก็เกิดความเสียหายแก่รัฐนั่นจึงเป็นหน้าที่ประธานศาลปกครองสูงสุดท่านใหม่ค่ะ
อืม
คือต้องดำเนินการคือถ้าเกิดต้องชดใช้
อืม
คำถามต่อมาต้องชดใช้เท่าไหร่ไอ้ตรงนี้ที่มันยังคากันอยู่
อืม
แต่ทีนี้ฟังจากที่คุณไพศาลพูดเนี่ยฟังจากที่คุณไพศาลโพสต์เนี่ยเหมือนกับจะบอกว่าเอ๊ะ จะพิจารณาใหม่ไหมว่าตกลงต้องชดใช้หรือเปล่า
คือพอมันมีการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนตัวเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนยุค
เปลี่ยนตัว อันนี้คือความเห็นของคุณไพศาลพืชมงคลนะคะ
อืม
ที่ท่านตั้งข้อสังเกตเอาไว้เพราะพี่กองคุณผู้ชมถ้าต้องกลับไปพิจารณาใหม่เลยอ่ะ
อืม
อ้าว ทำไมอ่ะ
เออมันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องกลับ
ที่ต้องพิจารณาใหม่
คือพิจารณาหนึ่งเนี่ยโดยหลักคือต้องจ่าย
ถู
อันนี้ผ่านมาแล้ว
กค่ะ
เหลือแค่ว่า
จ่ายเท่าไหร่
สัดส่วนในความรับผิดชอบของคนเป็นนายกรัฐมนตรีต่อเรื่องนั้นๆมันควรจะเป็น5% 10% 20%อะไรก็ว่ากันไปก็
ถูกต้อง
มาดูในรายละเอียด มันไม่ควรไปนับหนึ่งใหม่ว่าจะต้องจ่ายหรือไม่จ่าย
แต่อ่านระหว่างบรรทัดของคุณไพศาลพืชมงคลเนี่ย
คุณไพศาลกำลังสื่
ค่อนข้างกังวล
อนัยยะอะไรบางอย่าง
ว่า เอ๊ะจะต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ไหม
อืม
เพราะถามถึงอันนี้คุณไพศาลถามนะเรายืนยันนะว่า
อืม
แล้วตอนที่ท่านเป็นกรรมการเนี่ยยังไม่ได้เป็นประธานเนี่ย
อืม
ท่านลงเสียงไปด้านไหน
เออข้างน้อยข้างมาก
พิมพ์ว่า มันไม่ควรจะต้องย้อนกลับไปที่หนึ่งใหม่นะเพราะมันจะเสียเวลามาก
อืม อืม อืม
เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนปี57คุณยิ่งลักษณ์โดนยึดอำนาจปี57จนปีนี้67จะกลับมาแบบช่วยกันคิดหัวจะแตกแล้วว่าจะทำยังไงไม่ต้องเข้าคุกดี
อ่า อ่า
ถูกไหมคะเงินแพ่งที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายจำนำข้าวเนี่ยยังไม่มีคำพิพากษาออกมาเลยนะคะ
อืม อืม แล้วอย่าลืมนะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคนเคย ติดคุกเพราะรับงานไปวิ่งเต้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหมายถึงไม่ใช่ตุลาการนะหมายถึงว่าคนที่ไปวิ่งเต้นให้ศาลเนี่ยรับสินบนเพื่อที่จะเปลี่ยนคำตัดสิน
อืม
แต่ศาลไม่เอาด้วยไง
อืม
คนนั้นเนี่ยก็โดนจับศาลพิพากษาติดคุกอยู่
อืม
นะอะไรอย่างเงี้ยมันมีประวัติมาแล้วไง
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม